M Studio และช่อง สาม นำทัพนักแสดงชุดใหญ่จัดงาน Synergy Night ขอบคุณสื่อและพันธมิตรพร้อมเผยความเข้มข้น ธี่หยด สาม พร้อมแง้มหนังใหม่น่าจับตา M Studio และช่อง สาม นำทีมโดยคุณสุรเชษฐ์ อัศวเรืองอนันต์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร M Studio และคุณเทรซี่แอนมาลินนท์ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่ม บมจ. บี อี ซี World พร้อมด้วยคุณแป๊บ นฤทธิ์ ยุวบูรณ์ผู้กำกับภาพยนตร์และโปรดิวเซอร์ ธี่หยด สาม จัดงาน Synergy Night โดยมีนักแสดงจากภาพยนตร์ ธี่หยด อย่างณเดชน์ คูกิมิยะร่วมด้วยจูเนียร์ กาจบัณฑิตใจดี เฟรนธีรกฤษ พัชรบุญยเกียรติ เดนิสเจลิวชาคับปุล มิมรัตนวดีวงทอง นีน่านัชชาเจสสิก้าพาโดวัน ท็อปทศพลหมายสุข และแฟรงค์ธนัทสรันซัมทองไหลเข้าร่วมงานณช้างแคนวาสแอทวันแบงคอกฟอรัม เริ่มต้นเปิดงานโดยผู้บริหารคุณสุรเชษฐ์ อัศวเรืองอนันต์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร M Studio และคุณเทรซี่แอนมาลินนท์ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่ม บมจ. บี อี ซี World ขึ้นกล่าวขอบคุณสื่อมวลชนและพันธมิตร กับการสนับสนุนที่ดีตลอดมาตั้งแต่การจับมือร่วมกันในปี สองพันยี่สิบสอง เริ่มตั้งแต่บัวผันฟันยับมานะแมนจนมาถึงธี่หยดหนึ่ง สองและสามที่กำลังจะเกิดขึ้นจากนั้นเชิญคุณแป๊บนฤทธิ์ ยุวบูรณ์ผู้กำกับภาพยนตร์และโปรดิวเซอร์ ธี่หยดสาม ขึ้นพูดคุยถึงธี่หยดสาม ซึ่งเตรียมเข้าฉายในวันที่ แปด ตุลาคมนี้ยังคงดำเนินเรื่องด้วยทีมงานเดิม นักแสดงเดิมรับรองความสนุกด้วยเนื้อหาที่เข้มข้น คนเขียนบทคนเดิมอย่างอาจารย์ก๊อฟสรรัตน์จิระบวรวิสุทธิ์พร้อมด้วยนักแสดงนำครอบครัวตัว ยอ ก็มากันครบเซตเช่นเดิมกับณเดชน์ คูกิมิยะร่วมด้วยจูเนียร์ กาจบัณฑิตใจดี เฟรนธีรกฤษ พัชรบุญยเกียรติ เดนิสเจลิวชาคับปุล มิมรัตนวดีวงทอง และนีน่านัชชาเจสสิก้าพาโดวันที่ขึ้นเวทีพูดคุยถึงความพร้อมใน part การแสดงของธี่หยดสาม พร้อมแง้มถึงภาพยนตร์ที่เป็นภาค spin-off ต่อจากธี่หยดอย่าง สมิงเขาขวาง ที่เตรียมเปิดกล้องในตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพร้อมเข้าฉายในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยสร้างจากบทประพันธ์ของคุณกิตกริต้านนท์และอาจารย์ก๊อฟสรรัตน์จิระบวรวิสุทธิ์รับหน้าที่เขียนบทเช่นเดิมรับประกันความสนุกแน่นอนก่อนจะปิดท้ายด้วยทีมผู้บริหารและนักแสดงถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึก และรับประทานอาหารร่วมกันความสนุกของธี่หยดสาม จะสะพรึงครบรสแค่ไหนวันที่ แปด ตุลาคมนี้ไปพิสูจน์กันในโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านคุณ
ค่ะพี่ณเดชน์ค่ะ
ครับ
ถือเราถือว่าเราเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวละครที่ขับเคลื่อนให้หนังไทยแบบมีคนดูมากขึ้น
โอ้ยไม่น่าเชื่อว่าออกมาจากปากโรส
เออผมว่าจริงๆก็ต้องขอขอบคุณ
อืม
บทประพันธ์แหละครับนะครับที่แบบว่าคือมันเป็นเรื่องราวที่ค่อน
จริงๆต้องเป็นคำถามของอุณหภูมิเนาะ แต่ไทยพี
คือมันเรื่องจริงใช่ไหมที่เล่ากันมาแล้ว
บี เอสไม่มา นี่ไง มาอยู่ข้างหลังนี่ไง
เขียนเป็นนิยายอะไรเป็นเป็นหนังสืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าด้วยด้วยด้วยตัวเรื่องของธี่หยดเนี่ยครับคือสนุกอยู่แล้วแล้วคนดูก็มีฐานแฟนคลับเยอะมากๆนะครับแล้วก็ฐานแฟนคลับใน ช็อคนะ Ghost Ghost เอฟ เอ็ม ใช่ไหมครับก็ก็เยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็มันเลยทำให้ธี่หยดประสบความสำเร็จไปโดยโดยที่เราแบบตั้งตัวไม่ทันอะไรเงี้ยผมว่าองค์ประกอบพวกนี้มันมันเลยทำให้ ให้เรียกได้ว่าเออมันประสบความสำเร็จ เอ่อ แล้ว ตัวพี่ยักษ์เองเนี่ยก็รู้สึกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่ ผู้กล้าได้กล้าเสียอะไรเงี้ยมีความแบบ ดุดันในการที่จะแบบ เอ่อลงมือทำอะไรสักอย่างคือมันไม่ใช่แค่เรื่องผีหรอกครับถ้าคนนิสัยอย่างยักษ์เนี่ยมันคงทุกเรื่องแหละอะไรเงี้ยก็เป็นคนเอ่ออารมณ์ร้อนใช้กำลังประมาณนั่นแหละอะไรเงี้ยครับเอ่อแต่ว่าอะไรถ้าถ้าถ้าแต่ยักษ์ก็ทำให้เห็นว่าอะไรที่มันที่ที่มันไม่มีสติก็สามารถที่จะเกิดความผิดพลาดได้เหมือนกัน ก็ก็อาจจะเป็น character ที่ทำให้คนรู้สึกว่าแบบเออสะใจเว้ยกูอยากใช้ชีวิตแบบนี้กูอยากแบบอยากจัดการกับผีอย่างนี้อะไรเงี้ยครับเออนี่แหละมีตัวแทนของพวกเราแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ อ่า
อย่างอย่างปีที่แล้วหนังไทยค่อนข้างที่จะบูมมากแบบ ได้รับการตอบรับดีมากสำหรับเราที่แบบเป็นหนึ่งใน
ผมก็ดีใจมากๆนะพี่ที่ทุกวันนี้แบบแบบ เด็กเด็กๆแบบ ประถมเด็กมัธยมอะไรเงี้ยแบบเรียกพี่ยักษ์พี่ยักษ์หรือแม้กระทั่งแบบคนอื่นอะไรเงี้ยครับที่ผู้ใหญ่เงี้ยก็เรียกพี่ยักษ์เราก็รู้สึกว่าเออ มันก็แบบมันชื่นใจอย่างเงี้ยครับเราเราก็รู้สึกว่าเราโชคดีที่เราได้ได้ได้มารับบทเป็นพี่ยักษ์แล้วก็ได้ได้มาอยู่ในใน casting ทั้งหมดเรื่องนี้อะไรเงี้ย
อืม
ได้ไปหลาย ๆ ที่ที่มีไปเจอแฟน
น่าจะเป็นครั้งแรกที่ไปทัวร์ต่างประเทศไปแบบเอ่อโปรโมทหนังต่างประเทศในชีวิตก็
ๆอืม
ก็ดีใจนะครับแบบเราก็ไม่คิดว่าแบบเออเราก็ นักแสดงคนไทยคนหนึ่งอะไรเงี้ยที่แบบเออก็ได้มีแฟนคลับต่างชาติ ในในหลายประเทศที่เราแทบจะไม่รู้เลยว่าเออเขาเขาก็ดูผลงานของคนไทยเยอะนะอะไรเงี้ยเราก็ดีใจมันมันก็เป็นหนึ่งกำลังใจนะครับที่แบบทำให้ทุกคนเลยครับทั้งทีมงานทั้งนักแสดงแบบรู้สึกว่าเออแบบมันมันเป็นของขวัญน่ะเออไอเรื่องเอ่อรายได้ที่ประสบความสำเร็จอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของแบบสถิติหรือว่าเรื่องธุรกิจอะไรไปแต่ว่าในฐานะพวกเรานักแสดงเนี่ยรู้สึกว่าไอ้กำลังใจตรงนี้มันสำคัญมากกว่าสำคัญมากที่สุด
จริงๆพอไปไงเขาเขาได้บอกไหมเขาชื่นชอบอะไรหรือเขารู้จักเราไหมว่าเราเป็นณเดชน์
คือไม่ได้มีโอกาสที่จะไปคุยส่วนใหญ่นะครับที่เอ่อถ้าสัมภาษณ์ในโรงโรงภาพยนตร์เงี้ย
อ่า
ก็จะแบบเออซิกแพคบ้างล่ะ
อ่า
อันนี้นี่จริงๆนะแบบเออแบบชอบมากแบบซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยเออชอบแบบความแบบ โหดร้ายของของของพี่ยักษ์ในการต่อสู้กับ
พี่ยักษ์อ่ะ
ของบ้าบี
ผีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วเด็กว่าชื่อเสียงเรามีส่วนทำให้หนังมันไปไกลขนาดนี้มะ
ผมว่าไม่พี่ถ้าสมมติว่าหนังมัน บทมันไม่สนุกเรื่องมันไม่สนุกอะเป็นใครเล่นก็แป๊ก
เออ
เออต่อให้ผมมาเล่นก็พยุงหนังไม่ได้อยู่ดีผมว่า
อ่า
คือด้วยด้วยตัวหนังเองมันมันสนุกมากอยู่แล้วแล้วเราก็แค่มีโอกาสได้เข้าไปสวมวิญญาณของ character ตัวนี้อะไรเงี้ยครับแค่นั้นเอง
อืม แล้ววันนี้พอมันประสบความสำเร็จแล้วได้คุยกับพี่ยักษ์ไหม ถามเขาเออหรือ
เออ
ได้ขอบคุณเขา
ว่า
วันก่อนเพิ่งฝันร้ายครับฝันว่าเห็นผี
ไหม
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เออ
อะไรนะ
อันนี้เพราะว่าหนังเลยวะ
ฝันว่าเห็น ใช่เพิ่งไป read through กันมาไปอ่านบทกันมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อ่า
อ่านเสร็จก็สองสามวันก็รู้สึกผมมันเก็บข้างในอะไรเงี้ยก็ฝัน
อืม
ฝันว่าเห็นผีเห็นอะไรเงี้ยแบบเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย
story มันเป็นประมาณ
ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่
อ้าว
อ้าว
ไม่ไม่ฝันฝันฝันเห็นแบบ
อย่าหักมุม
ไม่ถูกนะ
ไหนอ่ะ
story ที่ฝันน่ะ
ฝันเห็นแบบไหนคือแบบ เห็นว่าเราสู้อย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่เห็นว่าแบบเราขับรถไปอยู่แล้วเขาก็แบบ พอพ้นหัวโค้งมาก็แบบมีผีนางรำมีผีชุดดำนั่งก้มหน้าหันหน้ามาหามีผีตะโกนเอ้ยกระโจนขึ้นมาหน้ากระโปรงรถเริ่มเป็นผีป่าผีสัตว์อะไรเงี้ย
อ๋อ
จริงๆมันอยู่ในบทไหมหรือว่าไม่ใช่
รีทู
เออไม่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 อันนี้พูดพูดไม่ได้แต่ว่ามันไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีในไม่มีในบทที่
ใช่ไม่มีในบท
แล้วตอนนั้นมันรู้สึกยังไงพอมันฝันปกติเราไม่เคยฝันกันนั้น
กลัวมากกลัวมากกลัวมากเลยกลัวมากก็กลับ
เอ้า
เป็นครั้งแรก
ไปเล่าให้คนที่บ้านในฝันนะกลับไปเล่าให้คนที่บ้านฟัง
อ่ะ
แล้วก็พอ
แม่แม่เรายังไงแม่เราตีเลข
หันหลังไปปุ๊บพระอาจารย์เดินขึ้นมายิ้มให้บอกไปทำบุญหน่อยนะ
อุ๊ย
เออ
อันนี้คือในฝันบอก
ไม่ฝันไม่ฝัน
โอ้โหราย
อ่ะ
อ๋อในใน
ละเอียดชัดมากเลย
ไม่ฝันไม่ฝัน
ฝัน ซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่เรารู้จักปะ
ใช่พระอาจารย์ที่เคารพเลย
อ่าแล้วพอตื่นขึ้นมาแล้วมันลืมไหมหรือว่ามัน
ไม่ลืมครับจำไปจนตายครับบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญให้
เอาเหรอ
เอออะไรก็ไม่รู้ผมก็เลยไปใส่บาตร
ซึ่งอันนี้คือไม่ไม่ค่อยได้ฝันเกี่ยวกับเรื่องผีขนาดนี้
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยฝัน คิดดูสิว่าภาคสามมันเดือดขนาดไหนมันกำกลับไปฝัน
ตอน ไม่ใช่แต่ตอนเล่นสองภาคแรกมีไหมมีมี
อ่ะ
moment แบบนี้
ไม่มีไม่มี
ไม่ไม่มีเลย
ไม่มี
รถรถยี่ห้ออะไรอ่ะรถอะไรอ่ะ
แล้วแล้วถ้าเด็กรู้
แล้วถูกลอตเตอรี่ไหมคะสรุปเลย
ไม่ถูกพี่พลาดไปเดียวตัวเดียวเอง
เอาเหรอ
จริงเหรอ
ห้าสี่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเหรอ
ฮะ
ห้าสี่หนึ่ง
ไม่ซื้อห้าห้าสี่หนึ่งมันออกห้าห้าสี่ห้าวะ
อ่าซื้อลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
ไม่แล้วบอกแม่ไปยังบอกแม่ยังว่าฝันอย่างเงี้ย
บอกแล้วบอกบอก
แล้วแม่แม่ว่าว่าอะไร
ส่งลอตเตอรี่ให้แม่ดู
เอางวดหน้าเนาะ
ว่าหน้าตามอีก
แล้วทำไมตอนตอนที่ฝันทำไม
เดี๋ยวจากหนังมาคุยเรื่องลอตเตอรี่ได้ไงขอโทษครับ
ไม่แล้วตอนที่ฝันทำไมเราถึงไม่เอาร่างพี่ยักษ์เข้าไปสู้กับผี
โอ้ตอนนั้นสวดมนต์อย่างเดียวครับ
อ๋อ
สวดมนต์ขอเข้ามา
อ้าว เออ
ไม่เกี่ยวอะไรไม่อยากเลย
เออเออ
สวดมนต์อย่างเดียวเลยสวดมนต์สวดมนต์เดี๋ยวแผ่เมตตาให้
อ่า อันนั้นวันนี้พี่ถามถ้าเราเราสามารถเป็นเหมือนพี่ยักษ์ได้ไหมถ้าต้องสู้กับผีแล้วเป็น ถ้าเป็นณเดชน์อ่ะ
สมมุติถ้าเป็นแบบในฝันอะ
ผมว่าผมทำได้ เพราะว่าเพราะว่าพี่ยักษ์เป็นไอดอลให้เรา
เออ
ผมรู้สึกว่าคนเราเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่มัน มันเกินจินตนาการหรือเกินความคิดของเรา
อืม
ถ้าถ้ามันมีเหตุแรงจูงใจจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะทำทำมันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเออเราอยากที่จะ
อืม
ด่าผีเอ่อต่อยผีหรือว่ามันมารำคาญเราเรามันมากวนเราผีมาสะกิดหรือว่าใครเจอผีอำอะไรเงี้ยผมว่าสักครั้งนะครับด่าเขาแล้วก็บอกเขาว่าเออเดี๋ยวจะ
อ๋อ
ไปทำบุญให้ก็ได้แต่อย่ามากวนได้ไหมคืนนี้อะไรเงี้ย
อืมแต่เมื่อ
เออ
แต่ในฝันเราทำไมไม่ทำอ่ะเออ
กี้ในฝันแล้วกลัวกลัว
ก็ณเดชน์ฮะ
อ้าวแล้วเล่ามาเรานึกว่าเออณเดชน์จะด่าผี
อ่ะเมื่อกี้ที่บอกว่าในฝันคือแบบไอ้นี่อยู่เลย
ณเดชน์กลัวผีพี่
อ๋อเอาเหรอ
แต่รับหนังผี
โหแต่พี่ยักษ์เดือด
เฮ้ย
ผีผมไม่ได้ผม
มาก
จริงเหรอแล้วก็ผีเหรอ
ไม่ได้พี่ผมกลัวผี
เอาหมดเลยอะนะเดชน์
อ้าวแล้วตอนที่เล่นสองภาคแรกคือยังไงอะ
ทำไมเราเปิดใส่ขนาดนี้
ก็ มันมีทั้งข้างในแบบเราแบบ มันมันเป็นการแสดงอ่ะ มันเป็นการแสดงเราก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบเออมันมันไม่ได้แบบน่ากลัวขนาดนั้นเลย
ผมหมดกันเลยอ่ะ หรือว่าเราต้องแสดงให้น้องที่เหลือในครอบครัวเราดูว่าเราไม่กลัวผี
อาจจะเป็นไปได้ขอบคุณมากสำหรับคำตอบครับผม
เออ
อ่ะแล้วเล่นภาคนี้แล้วคือฝันแบบนี้แล้วตอนที่จะไปแสดงมันมีไหม
เออ
กลัวไหมว่าแบบเอ้ยมาละ
หรือเขามาเตือนเราบอกอะไร
อ๋อน้อง
จริงๆก็แบบยกยกมือไหว้ขอขมาก่อนถ่ายหลังเลิกกองอะไรเงี้ยไหว้พระก่อนนอนอะไรเงี้ยเวลาไปถ่ายต่างจังหวัดก็จะทำรูทีนอย่างเงี้ยเป็นประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ เออ
เพราะเราก็ไม่รู้เนาะเราไปที่ต่างๆอะไรเงี้ย
อ๋ออย่างเมื่อกี้เราบอกว่าในดูไปฉายเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือคนพูดถึงซิกแพค ภาคสามเราก็แน่นขึ้นกว่าเดิม
ภาคสามเนี่ยแน่นขึ้นแต่ว่าถามว่า อาจจะไม่ได้มีจังหวะเอ่อถอดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอย่างเงี้ยครับต้องดูความสมเหตุสมผลคือคือเรื่องราวที่อยู่ในภาคสามเนี่ยมันเกิดหลายๆอย่างค่อนข้างรวดเร็วนะครับมันมันมันมีหลายอย่างเกิดขึ้นมากๆอะไรเงี้ยก็ก็คงไม่มีเวลาให้พี่ยักษ์ถอดเสื้อหรอกมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าคือต้องฟิตรอไว้อย่างเงี้ย
เอ่อ จริงๆเนี่ยก็กะว่าภาคสามเนี่ยพอพี่ยักษ์โตขึ้นใช่ไหมฮะแล้วก็ผ่านประสบการณ์มาเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พี่ยักษ์จะแบบตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาอาจจะแบบเตรียมตัวสำหรับอะไรสักอย่างหรือเปล่าถ้าเผื่อว่าอนาคตมันกลับมาไปฟิตเนสซะหน่อยอะไรเงี้ยเออ
อืม อ่า จริงๆมันจะเฟื่องฟูกว่าตอนฟ้าจะหลดทรายไหม
หมายถึงว่าอ๋อเหรอฮะ
หุ่นเฟื่องฟูกว่าไหม
ผมว่าตอนนั้นน่ะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่น่าจะน่าจะพีคสุดแล้ว
ฟ้าจะหลดทราย
หลังจากนั้นมาผมแบบ กินทุกอย่าง
อ่า
แบบเหมือนแบบลงแดงอะพี่กินข้าวกินแฮมเบอร์เกอร์กินอะไรแบบกินทั้งวันทั้งคืนเลย
อ่า อ่า
อ้าวแต่แต่ยังต้องคุมอยู่ปะหรือว่าแบบไม่สนใจแล้ว
มันเป็นช่วงเวลาแบบคริสต์มาสช่วงเวลาปีใหม่ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเราทำงานให้กับงานมาเยอะแล้วเราให้ตัวเองบ้างดีกว่า
แต่ก็ไม่ได้
ก็เลย enjoy eating ก็พอหลังปีใหม่มาก็ต้องดัมลงมาให้ทัน
อ๋อ
แล้วจะเปิดกล้องแล้วอะไรเงี้ย
อืมอ่ะมีแหละ
ขึ้นมาแปดกิโล
แล้วลดลงมาตอน
อืม
ลดลงมาลดลงมาห้ากิโลได้แล้ว
นี้เหลือเท่าไหร่
อ่า
อุ้ยก็โอเค
ณเดชน์มีอะไรจะแจ้งให้ทราบไหมว่าภาคสามพี่ยักษ์จะออกมาใน body แบบไหน
จริงๆแล้วอยากให้มีความเป็น ผมรู้สึกว่าเอ่อ อยากให้พี่ยักษ์ดู ดูมีมีมีเวลาไปไปไปออกกำลังกายมากขึ้น <laughs> ตีอย่างนี้แล้วกันนะ
แป๊บนึงยังไง
พี่ยักษ์มีเวลามากขึ้นเพราะว่าโอเคเอาค่าผีชุดดำได้แล้ว
อ่า
อ่าครอบครัวก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่งพี่ยักษ์ก็เริ่มกลับมาทำงานสวนช่วยพ่อช่วยน้องแล้วอะไรเงี้ยเพราะงั้นเนี่ยการที่เอ่อได้กลับมาทำงานในไร่ในสวนเนี่ย
อ่า อ๋อ
มันก็จะตัวใหญ่ขึ้นหน่อยอ่ามันก็จะมีความล่ำขึ้นมีความแบบมี
ฟิตหุ่นอ๋อ
body ที่มันดูแบบเออชัดมากขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อวิถีชาวบ้านจริงๆอืม
ใช่ใช่
เจเด็ดค่ะขออนุญาตถามหน่อยเพราะมันเป็น ภาคสามแล้วความกดดันมันเกิดขึ้นมากไหมเพราะเปลี่ยนผู้กำกับด้วย
ซื้อแอด
เอ่อจริงๆพี่ต้อมนี่เป็นเป็นคนที่ที่ที่ทำทำกับธี่หยดมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ผมมั่นใจเลยครับว่าพี่ต้อมก็จะเป็นผู้กำกับที่ดีกับภาคหยดเอ่อธี่หยดภาคสามได้อย่างแน่นอนแล้วก็
ซื้อแอด อืม
ก็จริงๆเราอยู่กันแบบสนิทกันไปหมดแล้วครับแทบแทบจะรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อ ส่วนตัวแล้วเรื่องรายได้ไม่คาดหวังนะครับผมเอ่อแค่ว่าคนดูมีความสุขและสนุกกับเรื่องก็พออะไรเงี้ย เราเป็นนักแค่นักแสดงอะไรเงี้ยผมว่าผมรู้สึกว่าทีมเอ่อนักแสดงทุกคนอยากจะทำงานทำหน้าที่ตรงนี้ให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยเรื่องรายได้หรือว่าผลตอบรับอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องสุดท้ายที่สุดสำหรับพวกเรานักแสดง
แต่เรามีแบบมีสมญานามแล้วไงว่าเป็นพระเอกพันล้านมันก็เออคนก็จะแบบ
เออ
มันกดดันมันมันแบกไว้
เออแบบ
มันมันก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะไปถึงขนาดนั้นได้พี่เอาจริงไม่มีใครเชื่อเลย
ณเดชน์แบกพันล้าน เออ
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 เราก็ไม่ได้ได้ด้วยไงประเด็น
อันนี้แจ้งพี่หรือแจ้งใคร
ฮะเปล่าพูดลอยๆครับพูดลอย
ยังไงอะ
มันแบบมันมันเป็นยังไงเพราะว่าด้วยความที่เป็นณเดชน์คาดหวังรายได้แต่พอรายได้มันพันล้านมันเริ่มคาดหวังไปกันใหญ่
ๆเราก็เลยพอมาภาคสามแล้วเลยต้อง ตั้งใจเตรียมตัวรับไว้ว่าถ้าสมมติว่าโอเคต่อให้เรื่องมันดีแต่ว่ารายได้มันอาจจะไม่ได้เท่าเดิมหรือว่าไม่ได้มากไปกว่าเดิมเราก็คงรู้สึกว่าเออ มันก็ดีแล้วที่แบบเรายังมีโอกาสได้ทำทำงานธี่หยดสามต่ออะไรเงี้ย
อ่าแล้วมันจะมีภาคแยกของเราด้วยไหมพูดได้ยัง
มีมีมีภาคแยกที่เขาเขาพูดมาแล้วนะสมิงเขาขวาง พูดได้ใช่ไหม
ใช่ พูดได้ไหมพูดได้
สมิงเขาขวาง ประมาณ
อ่าพูดเมื่อกี้จะเป็นภาคของเรา
สมิงเขาขวาง จริงๆเป็นเป็นภาค spin-off ภาคใช่ครับภาคแยกเป็นจุดเริ่มต้นก่อนที่ก่อนที่พี่ยักษ์จะมาเจอเรื่องราวของผีชุดดำที่บ้านนะครับก็เป็น
ย้อนกลับไป
เป็นเรียกว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยักษ์กับจ่าประพันธ์แล้วก็ความรักของพี่ยักษ์
อืม อืมซึ่งจะถ่ายหลังสาม
ใช่ครับจะถ่ายหลังจากสามจบนะครับประมาณนั้น
อื ม
คือช่วงนี้ณเดชน์ก็คือกวาดธี่หยดอะ ยาวไปหลายปีเลยนะเนี่ย
ใช่ครับก็ก็ดีนะครับที่
<laughs> เธอก็หยิบมากนะ
ไปเรื่อยๆได้ครับ
อืม
เธอก็หยิบมากนะ
ถ้าถ้าถ้า
มันไม่กระทบเรื่องส่วนตัวใช่ไหมถ้าต้องถ่ายหนังไปด้วยหรือว่า
จริงๆถ่ายหนังประมาณสามเดือนก็เสร็จแล้วนะ
อ๋อ
เอ่อพอที่เลือกถ่ายหนังเพราะว่าจะได้จบทันงานแต่งเนี้ยหรอ
วิ
อะไรก่อน
ยังไม่ได้แต่ง ปีหน้าปีหน้า
ทำไมครับน้องน้องพูดอะไรมาบ้างครับ น้องยังไม่ได้พูดอะไรใช่ไหมอ๋อโอเค
เออไม่ได้พูดอะไรไม่ได้พูดอะไร
ไม่เราไม่ไม่ไม่อะไรไม่อะไรแบบเราเพราะว่าแบบหลายคนก็แบบไอ้นี่ไงว่าเอ้ย
เออ
ครับ
งานรับงานเยอะมันจะมีผลไหมอะไรอย่างงี้
ก็ใกล้ๆแล้วครับวางวางแผนกันไว้แล้วครับ
อืม ไม่ถามเรื่องนึงไวรัลที่เจอณเดชน์ทุกที่คราวนี้ณเดชน์ไม่ได้คนเดียวแล้วเจอยาย่าด้วย
ยาย่าเขาประท้วงนะคะ
เออ
เอาได้ได้ดูได้ดู
ใช่แต่ทำไมทุกคนถ่ายแต่ณเดชน์ทำไมถึงไม่ถ่ายยาย่า
ห้าเก้า
น้องประท้วงแล้ว
เออ
บางวันน้องก็ไม่ได้ไปด้วยอะไรเงี้ยผมจะค่อนข้างที่จะเอ่อไปออกกำลังกายทุกวันนะครับผมเอ่อก็ก็แต่วันนั้นในวันวาเลนไทน์แล้วก็ รถติดมากก็เลยตัดสินใจว่าไปรักเราไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวไม่ทันแล้วเดี๋ยวไปเจอเพื่อนอีก
รถติด อืม อืม
ก็เลยลงกลางสี่แยกอโศกเลยแล้วก็เดินไปขึ้น บี ที เอส
อืม
แล้วก็ยาวไปถึงร้านอาหารแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเลย
เป็นไงบ้างพอขึ้นไปมันคนแตกฮือไหม
ไม่นะครับเขาก็เขาก็ยิ้มยิ้มให้ทักทายพยักหน้าให้แต่ว่าก็แบบไม่ได้ไม่ได้แบบอะไรก็ ก็แบบปกติอะไรเงี้ยครับ
เรารู้สึกไหมว่าสายตาทุกคู่พยายามจะมอง
ก็ก็ก็จะรู้สึกอยู่อะไรเงี้ยรู้สึกแบบเราก็แบบ ไปยิ้มทักทายอะไรเงี้ยครับก็
อืมแต่ได้รู้สึกว่าหลายคนก็ให้ความเป็นส่วนตัวโดยที่ไม่แบบว่าเข้าไปลุมถึงหรือ
ไปขอถ่ายรูป
ด้วยครับและอีกอย่างมันแน่นมากพี่ตอนนั้น แล้วก็เอ่อทุกคนก็แบบเหนื่อยกับการทำงานเนาะ
อ่า
ก็เล่นมือถือเล่นอะไรไปเขาก็แบบมีช่วงเวลาชีวิตของเขาอะไรเงี้ย
เออ
เอออีกอย่างก็คงเห็นบ่อยแล้วพี่
<laughs>
แต่น้องบอกว่าน้องงอนนะคะ เพราะว่าหนูห่างจากพี่ณเดชน์แค่ห้าเก้าแต่ทุก
ต้องฝึกทักยาย่าด้วย
คือคือวันนั้นเนี่ยที่ไปกดบัตรเนี่ยผมอะเอาบัตรอะเอ่อให้น้องแล้วก็บอกว่าเนี่ยใช้บัตรเดียวกันได้
คนไม่มีใคร
เออที่เราเข้าไปก่อนแล้วผมก็อ่ะเอามา <laughs> แล้วผมก็มาตื้อปรากฏว่ามันไม่ได้
ก็ใช่
มันต้องคนละบัตรก็เพิ่งรู้ไง
อ้าวเหรอ
ก็ต้องไปยืนต่อเขาก็ยืนรอผมแบบตั้งนานอ่ะก็เขาก็ถ่ายรูปกับคนข้างในเต็มไปหมดเลยผมก็ยืนรอกดบัตรก็เป็นห่วงเหมือนกันหน้าสงสาร
อ่า อ่า
แต่ก็โอเคพอเสร็จเรียบร้อยก็ไปจริงๆเขาอยู่ข้างในแล้ว
อ๋อ
อ๋อ แต่เขาบอกว่าทุกคนโฟกัส พี่ณเดชน์ไม่โฟกัสหนูเลยทั้งที่หนูยืนห่างไปแค่นิดเดียว
อ๋อเหรอฮะ อะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังพาเดี๋ยววันหลังวันหลัง
อ๋อจะพาทัวร์ จะพาทัวร์ครูโค้ดถึงไอ้นี่
เดี๋ยววันหลังจะลง story บอกว่าเดี๋ยวจะไปที่นี่กันนะ
พระประแดง
เออเป็นตารางงานแทนไปเลย
จริงๆณเดชน์คิดอยากเป็นพรีเซนเตอร์เลยไหมคะไหนๆก็แบบ
ขอบคุณมากครับเอ่อ
ถ้าแบบ
รถไฟฟ้าแห่งประเทศไทย
ไม่รู้ก็เป็นแบบเจ้าพ่อรถสาธารณะอยู่แล้วอ่ะ
เออ ไม่ก็จริงๆผมว่ามันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราสะดวกในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยถ้าเรามีกิจกรรมหลายอย่างในในวันหนึ่งมันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยว่าการใช้รถสาธารณะหรือว่าโอเคจะใช้เอ่อพี่วินมอไซค์หรืออะไรเงี้ยผมว่ามันมันก็เป็นเรื่องที่แบบเอ่อ แล้วแต่คนสะดวกอะไรเงี้ยผมเองใช้รถบางทีก็ไม่ค่อยอยากขับเท่าไหร่อย่างเงี้ยขี้เกียจขับด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ รถมันติดอืมประมาณนั้น
ใช้รถสาธารณะก็สะดวกดี
ขอบคุณค่ะ
สะดวกครับสะดวก
อ่าโอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
พรีเซนเตอร์ติดต่อได้เลย